ม นะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง หญิงเห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คนึงบ่มินอน อิสะวสุ สุดสวาทอารมณ์ ร้อนรนทนอยู่มิได้ พุทธังสะระติ จิตตัง สะมาเรมะ มะเอหิ ธัมมังสะระติ จิตตัง สะมาเรมะ มะเอหิ สังฆังระติ จิตตัง สะมาเรมะ มะเอหิ นะมี นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นไห้ ยะหลงใหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิ์แก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ